ขนมบ้าบิ่นสูตรนี้ไม่เคยบอกใครมาก่อนค่ะ สูตรนี้อร่อยมากๆ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดีไปลงมือทำกันเลยค่ะ ทำไม่ยากเลย ไข่ไก่เบอร์หนึ่ง หนึ่งฟอง น้ำตาลทรายขาว ห้า ช้อนโต๊ะ ตามด้วยเกลือเล็กน้อย คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วใส่กะทิลงไป สองร้อยยี่สิบมิลลิลิตร ตามด้วยน้ำใบเตยเข้มข้น หนึ่งร้อยมิลลิลิตร คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ตามด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์ สาม ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวเหนียว ยี่สิบ ช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันจะเป็นเนื้อเดียวกัน ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วใส่ผงฟูลงไป หนึ่ง ช้อนชาครึ่ง คนให้เข้ากัน ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วจะได้ประมาณนี้ค่ะ ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไป สามร้อย กรัม ข้าวโพดต้ม หนึ่ง ฝักหรือปริมาณตามชอบ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เข้ากันดีแล้วไปเตรียมตั้งเตาได้เลยค่ะ วันนี้ใช้เป็นกระทะสี่หลุมใบเดิม ไม่ทาน้ำมัน ไม่ทาเนย ใช้เป็นไฟอ่อนที่สุดค่ะ กระทะเริ่มร้อนแล้วใส่ขนมลงไปได้เลย เพื่อนๆคนไหนสนใจกระทะสี่หลุม กดเข้าไปดูได้เลยค่ะ ที่พื้นที่แสดงสินค้าหน้าโปรไฟล์ TikTok เบล เช็คว่าขนมของเรากลับด้านได้หรือยังให้เปิดดูแบบนี้ค่ะ กระทะสี่หลุมใบนี้เขาไม่ติดกระทะค่ะ เปิดดูแบบนี้ได้เลย แล้วก็พลิกกลับไปกลับมาสองรอบสามรอบค่ะ ความกรอบความเกรียมของขนมเนี่ยแล้วแต่เราเลยว่าชอบประมาณไหน ถ้าใครฟังสูตรขนมไม่ทัน กดเข้าไปดูสูตรขนมได้ในคอมเมนต์นะคะ จะใส่สูตรไว้ให้ในคอมเมนต์อีกทีนึงค่ะ ไปลองทำดูนะ ทำไม่ยากเลย